สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูประตูสไลด์ไฟฟ้าของร้าน sportvan auto กันนะครับผม มาดูที่ปุ่มกดกันก่อนนะครับ ปุ่ม power off ให้นะครับผม เวลากดไปประตูจะไม่ทำงานนะครับ แล้วเราก็กด on นะครับผมเพื่อที่จะดูประตูทำงานนะครับ อ่าเรามาดูประตูสไลด์นะครับ ประตูสไลด์ร้านเราก็จะนิ่มๆนะครับผมอ่าอันนี้ลูกค้าจัดชุดประหยัดไปนะครับผมแต่ว่าอยากได้ปุ่มกดนอกในนะครับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันรีโมทนะครับ ฟังก์ชันรีโมทก็จะล็อกนะครับผมกดประตูก็จะไม่ทำงานนะครับผมแล้วก็ลองกดคลายล็อกนะครับ กดคลายล็อกปุ๊บอ่าเรามาดูครับ เป็นรีโมทเปิดล็อกนะครับ ก็จะประตูก็จะเปิดขึ้นให้นะครับผมอันนี้นะครับประตูก็จะเปิดนิ่มๆ slow หลังนิ่มๆนะครับนะครับผมนะฮะเราปุ่มกดเรานะครับผมเนี่ยฮะกดก็จะสั่งปิดนะครับผมตามใจมือคลิกมือยังใช้ได้ปกตินะครับ ดันไปทางไหนก็จะใช้ได้นะครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ใครอยากได้ติดต่อมาที่ sportvan Auto by Auto Point นะครับผมร้านผมนะครับ